ใครต้องการจะมาฝึกสมถะวิปัสสนากับอาจารย์ วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา ปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ลงทะเบียนได้แล้วที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ภาคปฏิบัติกลุ่มคนตื่นธรรมเราจริงๆอาจารย์อยากจะเลิกจัดแล้วครั้งล่าสุดที่ผ่านมา อาจารย์จะขนของกลับบ้านหมดแล้วอาจารย์บอกจัดอยากเลิกจัดคนแต่ละคนก็วิ่งเข้ามาขออาจารย์ขอเลยอย่าเลิกจัดเลยอย่าเลิกจัดเลยจัดต่อไป กูเหนื่อยกูอยากเลิกจัด จริงๆงานปฏิบัติกูเหนื่อยมากเขาขอกูเลยอ่ะจัดให้ก่อนแล้วกันจะเลิกเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งกูจะเหลือเวลาจัดอีกไม่กี่ครั้ง แล้วคนหลวงพระอาจารย์สมทบเนี่ย พูดกับอาจารย์เองเลยว่า งานปฏิบัติต้องมีนะ เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการรวมคนว่าคนที่อยู่กับเราลูกศิษย์เรา เอฟ ซี เราเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะในโซเชียลแต่มันมารวมกันมาเข้ากันมาเจริญกุศลร่วมกันมาเป็นกัลยาณมิตรต่อการสร้างอินทรีย์บารมีร่วมกันในการได้ยินได้ฟังธรรม ซึ่งกันและกัน อาจารย์เลยอ่ะ งั้นจัดต่อไปแล้วกัน เพื่อเราจะได้รวบรวมกันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งมาเจอกันมาเยียวยาจิตใจกันมาได้ยินได้ฟังธรรมกันมากระตุ้นเตือนกันมาเจริญกุศลร่วมกัน เป็นกุศลใหญ่ในเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งที่มีคนมากมายเป็นพันคน ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ใครอยากมาฝึกกับอาจารย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด เอ้ยวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา เวลาอาจารย์พูดเรื่องการปฏิบัติให้ปักหมุดเฉพาะการปฏิบัติอย่าเอาเรื่องอื่นมาแทรก ไอ้เรื่องนี้ได้พูดกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะเนี่ย เวลาอาจารย์พูดเรื่องการปฏิบัติอย่าเอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันขวาง ใครจะลงทะเบียนให้ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ไปเจอกันที่หอประชุมบริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต เจอกันได้ ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายน อาทิตย์ที่แปดมิถุนายน อีกกี่วัน วันอาทิตย์หน้า วันอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์นี้นะอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่แปดมิถุนา มาฝึกปฏิบัติการมาเจอกัน แล้วพบอาหารฟรีทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นอาหารฟรีทั้งหมด ไม่มีค่าใช้จ่ายใครเดินมาจากใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆขอสำรองที่พักได้ นอนโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกูจัดการให้ทั้งหมด โอเคนะ แล้วตอนเย็นคนที่มานอนโรงแรมจะต้องมานอนในคืนวันที่เจ็ดเพื่อเช้าวันที่แปดจะได้ลงมือปฏิบัติได้ คืนวันที่เจ็ดมีอาหารเลี้ยงข้าวกล่องตอนเย็นหนึ่งมื้อแดกให้อ้วน แดกให้อ้วนไปเลยจ้ะแดกให้เป็นกรดไหลย้อนแดกแล้วนอน เอาตามใจเอาตามสบายมึงเลยจ้ะ ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาอาทิตย์หน้า อาทิตย์ที่แปดมิถุนาอาทิตย์หน้า อีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้น หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ลงทะเบียนใครจะมาลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ฟรีทุกอย่าง แดกจนอิ่ม แถมขนกลับบ้านได้อีก กูได้ยินแว่วๆว่าหมอเสงจะแจก อะไรนะสเปรย์ฉีดคอ โอ ยู วัน กูได้ยินแว่วๆนะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่กูแว่วๆมาจากผู้บริหารว่าเห็นว่าโควิดกำลังระบาดก็เลยจะแจก โอ ยู วัน คนละหนึ่งขวด ในวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาวันปฏิบัติ เพื่อให้กลับไปพ่นคอป้องกันโควิด แต่ปกติทุกเดือนเราแจกกันอยู่แล้ว ยาแก้ไอยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพเอามา ไอ้ตาล ตาล หยิบยาแก้ไอที่เขาแจกที่หมอเสงมาให้หน่อย ใช่ที่เขาแจกประจำมายาแก้ไออ่ะ เออ มะขามป้อมอะไรอะน่ะ ยาแก้ไอที่เขาแจกอ่ะ ที่เขาเอามาให้เยอะแยะน่ะ มียาแก้ไอยี่ห้อหนึ่งเป็นเจ้าภาพเอามาแจกเป็นของชำร่วย ให้กลับไปทุกทุกประมาณสักสามเดือนหรือสองเดือนติดไม่แน่ใจ เอามาให้ยกลังมาเลยนะแจกเป็นพันขวดเลย อนุโมทนาด้วยเอามาแจกคน แล้วยาแก้ไอดีด้วยนะประเด็นคือยาแก้ไออย่างดี ดื่มแล้วช่วยลดอาการคันคออาการไอได้จริงๆกูจะไลฟ์สดแค่สามทุ่มนะเนี่ย วันนี้กูด่าไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เออมะขามป้อมเอ็นคอฟ ใช่ยาแก้ไอมะขามป้อมเอ็นคอฟ ใช่ไหม ทำไมคนดูขึ้นสี่คนคะ อะไรคนดูขึ้นสี่คนตอนนี้ TikTok มีคนดู หกพันห้าร้อย คน สี่คนอะไรก่อนจอมึงแตกหรือเปล่า กูว่าจอมึงแตกนะตอนกูด่าพีคๆเมื่อกี้หมื่นกว่าคนเลยนะ เฉพาะ TikTok อย่างเดียวหมื่นกว่าคน ที่กูด่าพีคๆเมื่อกี้เนี่ย ช่องแดงเนี่ย เกือบ สองพัน คน ช่องน้ำเงินเนี่ยสามร้อยกว่ากูด่าพีคๆเมื่อกี้เนี่ย เกือบหมื่นสามเกือบหมื่นสี่นู่นน่ะ ยี่สิบเก้ามาวิทยาลัย อี เทค ใช่ไหมครับใช่จ้า ยี่สิบเก้าไป อี เทค จ้า กูบอกแล้วอี TikTok เนี่ยมันซาดิสยิ่งด่าคนยิ่งขึ้น หมอนรอบหน้าจ้ะมีใบเล็กจุกจิกมาด้วยจ้ะ รอบหน้า แต่รอบหน้าจะไม่ใช่รูปหน้าอาจารย์นะ เดี๋ยวทำรูปอื่นกูไม่อยากขายหน้าตัวเองแล้ว เออ นี่ รอบหน้าแต่จะเป็นหมอนไซส์นี้จ้ะรอบหน้า หมอนไซส์ใหญ่กูไม่ทำเดี๋ยวดูก่อนจะทำหรือเปล่าแต่จะทำเป็นลายอื่นกูจะไม่ทำลายหน้าตัวเองละ รอบหน้าจะทำหมอนลายสวยๆสักใบหนึ่งนิ่มๆนุ่มๆ ใบใหญ่เหมือนเดิมแต่หมอนใบเล็กไว้ในรถพิงหลังนิ่มนุ่ม ไม่แพ้กัน เดี๋ยวจะมีรอบหน้าแต่อากูอาจจะทำหน้าตัวเองติดมาสัก ใบสองใบ ที่เหลือก็ทำลายอื่น อืมแล้วก็กระโถนรอบหน้าจะเป็นตุ๊กตาอันใหญ่กับตุ๊กตาอันปุ๊กปิ๊ก รอดูรอดูหรืออาจจะทำมาทุกไซส์แต่ทำมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ไซส์ที่ยังไม่มีเนี่ยอาจจะทำเยอะหน่อย ผ้าห่มด้วยใช่ผ้าห่มเตรียมตัวเร็วๆนี้ เดี๋ยวลายโลโก้คนตื่นธรรมก็จะทำเหมือนกันอาจารย์ตั้งใจว่าสีดำมันจะสวยมันจะไม่สกปรกสีขาวมันจะสกปรกอาจารย์ก็เลยว่าจะทำสีดำแต่รอบนี้จะทำเป็นปอกเพราะฉะนั้นทำเป็นปอกต้องเข้าใจนะจ๊ะว่ามันจะแพงขึ้นนะ เข้าใจนะเวลาเป็นปอกถอดได้มันก็จะแพงขึ้นเพราะมันจะมีซิปถอดปอกซัก นั่นหมายความว่าราคาก็จะสูงขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นรอบหน้าจะทำเป็นสีดำ สีดำนะ แล้วอาจารย์อาจจะ มีโลโก้อยู่บนพื้นสีดำ แล้วก็ข้างล่างอาจจะเป็นลายเซ็น เวลาจะเซ็นจะจะเซ็นว่าสติ แล้วก็คนตื่นธรรมแล้วก็อาจารย์เบียร์แล้วก็มีเส้นยึกยือข้างล่างเวลาจะเซ็นอาจจะเซ็นอย่างนี้ก็อาจจะมีหมอนจำนวนหนึ่งที่เป็นลายเซ็นหมอนสีดำลายเซ็นสีทอง โลโก้สีทองพรีเมียมมาก พรีเมียมสุดๆเร็วๆนี้ coming soon วันนี้กูได้คุยกับ โรงงานผลิตตุ๊กตาล่าสุดเขาบอกว่าอาจจะไม่ถึง สองเดือน อาจจะไม่ถึงสามเดือนอย่างที่คุยไว้เหมือนเขามามาแจ้งใหม่ก็อาจจะรอประมาณสักสองเดือนอาจจะไม่ถึงสามเดือนอาจจะสองเดือนเพราะนั้นถ้าสองเดือนก็พอรับได้ก็เดี๋ยวรอดูกัน หมอนใบเล็กรอบหน้ามีด้วย เดี๋ยวจะมีรุ่นพรีเมียมพรีเมียมคือพรีเมียมจริงๆนะเมืองจะเป็นดำตัดด้วยทองทั้งหมด จะดำตัดทองเลยรุ่นพรีเมียมจะทำจำนวนจำกัดแล้วจะไม่ทำอีก เช่นอาจจะทำแค่ หนึ่งร้อยใบ แค่นั้น Limited Edition แล้วหมดแค่ไหนคือแค่นั้นไม่ทำอีก อาจจะมีตัวแบบ rare item อาจจะมี rare item รอดูรอดู จะทำแค่ร้อยใบแล้วไม่มีใครเหมือนด้วย จะมีแค่นั้น จะมีแค่เดี๋ยวอาจารย์จะทำแบบ limited เดี๋ยวจะมีรุ่น limited หลายอย่างด้วยที่คิดไว้เดี๋ยวจะมีรุ่น limited ที่จะไม่มีใครเหมือนและจะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พอแล้วเนาะสี่ทุ่มกว่าแล้วอาจารย์ไปพักแล้วดีกว่าพรุ่งนี้อาจารย์มีงาน พรุ่งนี้ไปไหนขอดูก่อน
ยาแก้ไอหมด
เออ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด อาจารย์ไปบรรยายที่การไฟฟ้านครหลวงที่อาคาร ไอ ซี ที การไฟฟ้านครหลวง สิบโมงครึ่งถึงเที่ยง แล้วหลังจากนั้นบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไปออกรายการถ่ายทอดสดให้กับสถานพยาบาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกทมอ๋ออันแรกการไฟฟ้านครหลวงอันที่สองรายการถ่ายทอดสดสถานพยาบาลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หลังจากนั้นห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นอาจารย์จะไปสอนธรรมะให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่หมอประเมินว่าอยู่ได้อีกไม่เกินสามเดือน จะไปสอนสมถะวิปัสสนาให้เขาเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อเตรียมตัวรอคอยการตาย ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้น ตอนห้าโมงหกโมงก็รอดูนะจะเป็นครั้งแรกที่อาจารย์สอนผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยที่อาจารย์เนี่ย ไลฟ์สดปกติจะอัดเป็นวิดีโอแล้วเอามาทำเป็นเอามาทำเป็นบันทึกทีหลังแต่ครั้งนี้จะไลฟ์สดเลย จะไลฟ์สดครั้งแรก ห้าโมงเย็น ที่ซอยเจริญกรุง พรุ่งนี้สามงาน วันที่ยี่สิบแปดอาจารย์ไปโรงเรียนศรีนครจังหวัดสุโขทัย สิบโมงครึ่ง วันที่ยี่สิบเก้าไปบรรยายที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่ง แปดพัน กว่าคน วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค แปดพัน กว่าคน วันที่ยี่สิบเก้า สิบโมง เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่ง หลังจากนั้นบรรยายต่อที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญยเวช ชลบุรีบางละมุง วันที่ยี่สิบเก้าชลบุรี แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ามีรายการคนตื่นคุย อี พี สิบสี่ ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม รอดูนะว่าใคร วันที่สามสิบบรรยายบริษัทดีไซน์ ออเทอร์เนทีฟจำกัดอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ที่ที่สองจะเป็นบรรยายราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บางเขนหลักสี่ บ่ายโมงยี่สิบห้าถึงบ่ายสามโมง วันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์เดินทางไปภูเก็ต เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่ง ทำนาวาภูเก็ต แหลมฟังอยู่หรือเปล่าแก้ไขอันนี้ให้อาจารย์หน่อยเพิ่มรายละเอียดให้อาจารย์หน่อยว่าสถานที่จริงๆคือที่ไหนกันแน่ อ๋อนี่ไงทำนาวาสวนธรรมเย็นจิตภูเก็ต ขอโทษทีทำนาวาสวนธรรมเย็นจิตภูเก็ต บุคคลทั่วไปฟังเข้าฟังได้ วันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์เดินทางไปภูเก็ตใครอยู่ภูเก็ตไปเจอกันทำนาวาสวนธรรมเย็นจิต สวนธรรมเย็นจิตภูเก็ต วันที่สามสิบเอ็ดตอนเที่ยง อาจารย์จะอยู่ที่นั่นเลยจนกว่าจะเดินทางกลับสนามบิน แล้วก็บินกลับ โอเคนะ แจ้งให้ทราบตามนี้ อีเทค สิบโมงมั้ง คนนอกเข้าไม่ได้นะ อีเทค ไม่ต้องไปกับเขานะ เก้าโมงคนนอกเข้าไม่ได้นะ เขาให้เฉพาะคนในมีเฉพาะเด็กนักศึกษา แปดพัน กว่าคน โอ้หอประชุมมันใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยมันจุตั้ง แปดพัน คน เจริญกรุงเท่าไหร่ไม่ต้องถามไปไม่ได้ไม่ต้องไป มันเป็นบ้านเขาเป็นบ้านคนป่วยมันจะไปทำไมล่ะ อ๋ออีเทคใหญ่ใช่ไหม ข้างหลังอาจารย์คือพระยูไลเหรอครับพระยูไลคือพระพุทธเจ้านี่คือพระพุทธเจ้า แต่กูชอบศิลปะญี่ปุ่น วันนี้ไม่ขายน้ำพริกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปักตอนเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เอาน้ำพริกใส่ตะกร้าให้ตอนเช้านะเปิดตะกร้าน้ำพริกตอนเช้าใครจะซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า ไปกดสั่งวันพรุ่งนี้ ตอนเช้าอาจารย์จะเปิดตะกร้าให้ตอนเช้าวันพรุ่งนี้ กี่โมงดีเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง อาจารย์จะเปิดตะกร้าตอนเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเปิดตะกร้า ใครจะซื้อน้ำพริกไปซื้อพรุ่งนี้ในตะกร้านะเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า ไอ้ตาล ตาล พรุ่งนี้ระบบพร้อมหรือเปล่า ไม่ลอง พรุ่งนี้เราจะขาย ของทุกแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มไหม
ไม่ เฟซบุ๊กอย่างเดียว
พรุ่งนี้จะมีขายของที่ Facebook ด้วยที่ช่องน้ำเงินด้วย
มีโปรด้วยนะ
มีโปรพิเศษสำหรับ
นะจ๊ะ
สำหรับแอปน้ำเงิน
ใช่
ส่งฟรี ใช่เหรอ
ใช่
พรุ่งนี้มีโปรส่งฟรีที่แอปน้ำเงิน ส่งฟรี
เยอะๆนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เปิดระบบที่แอปน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกจะทดสอบระบบ จะทดสอบระบบกูจะท้าทายระบบอีกครั้งหนึ่งหลังจากครั้งที่แล้วเละไม่เป็นท่า ครั้งนี้จะกลับมาเป็นท่าอีกครั้ง สำหรับคนสั่ง TikTok ไม่เป็นสามารถส่องในช่องน้ำเงินได้ พรุ่งนี้มีโปร จะทดลองระบบไม่เสียค่าส่ง ฟรีค่าส่ง ทุกออเดอร์ฟรีค่าส่ง ช่องน้ำเงินช่องน้ำเงินฟรีค่าส่ง ส่งต่างประเทศได้ไหมครับไม่ส่งจ้าต่างประเทศยังส่งไม่ได้จ้า ต่างประเทศยังส่งไม่ได้จ้า อ่ะอีกครั้งหนึ่งอาจารย์จะไปแล้วสุดท้าย สุดท้าย อ่าในในแอปน้ำเงินเนี่ยน่าจะสามารถเริ่มซื้อได้ตอนอาจารย์ไลฟ์สดแต่ถ้าอาจารย์ไม่ไลฟ์สดอาจารย์จะไปโพสต์รหัสไว้ให้ที่หน้า ที่หน้าช่องน้ำเงินเลยเดี๋ยวจะไปโพสต์รหัสให้แค่เราทักเข้าไปใน Messenger ทักเข้าไปแชทแล้วก็ไปพิมพ์รหัสว่าจะเอาอะไรบ้างมันจะมีรหัสกำกับแต่ละอันว่ารหัสนี้สั่งอะไรรหัสนี้สั่งอะไรรหัสนี้สั่งอะไร แล้วเราก็แจ้งรหัสเขาว่าสั่งรหัสนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็โอนเงินจ่ายเงินกันเข้าบัญชีบริษัทได้เลยไม่มีการโกงนะ เราจำไว้ถ้าจะโอนผ่านบัญชีการซื้อของของอาจารย์ต้องโอนเข้าบริษัทคนตื่นธรรมเท่านั้น โอเคนะต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทคนตื่นธรรมเท่านั้นบริษัทคนตื่นธรรมจำกัดจะไม่มีการโอนเข้าบัญชีบุคคล ไม่มีต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น โอเคนะโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นเพื่อป้องกันมิจฉาชีพถ้ามิจฉาชีพจะถึงขั้นเปิดบริษัทมารับกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เพราะมันไม่มีทางจดได้หรอกมันไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้อง วิธีการป้องกันมิจฉาชีพชื่อบริษัทมันจดซ้ำกันไม่ได้ วิธีการป้องกันบริษัท วิธีการป้องกันมิจฉาชีพที่สุดคือโอนตรงเข้าบริษัทเลยบริษัทคนตื่นธรรมบจกคนตื่นธรรมจบบริษัทจำกัดบจกคนตื่นธรรมมันจะเป็นชื่อบัญชีนี้บจกคนตื่นธรรม โอเค อ่ะสุดท้าย ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถวิปัสสนา สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาอาทิตย์โน้นอาทิตย์หน้า อาทิตย์ที่แปดมิถุนาอาทิตย์หน้า แปดมิถุนา สามารถมาจัดปฏิบัติธรรมกันได้ที่ หอประชุมบริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต อาจารย์จัดปฏิบัติปฏิบัติธรรมที่หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต สามารถลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ลงทะเบียนได้แล้วฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถขอสำรองที่พักได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรี อาหารเช้ากลางวันเย็นฟรีหมด โอเคนะ มาฝึกขุดเกลากิเลสตัวเองมาฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหอประชุมรังสิตหอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับมธรรมศาสตร์รังสิต ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอเคนะ ตั้งใจกันตั้งใจกันมากันเยอะๆมากันมากๆมาฝึกปฏิบัติธรรมกันมารวมกลุ่มมารวมก็มาเจริญกุศลใหญ่ด้วยกันเดือนหนึ่งเราเจอกันครั้งหนึ่งเพื่อปลุกจิตปลุกใจกระชากจิตใจตัวเองให้กลับไปทำความเพียรเผากิเลสไม่เกียจค้านไม่อิดหนาละอาใจก่อการปฏิบัติ มาเติมกำลังใจกันเดือนที่แล้วอาจารย์ไม่ได้จัดหลายคนก็ตกลงไปล่วงลงไปเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเดือนนี้อาจารย์กลับมาจัดแล้วกลับมาฝึกปฏิบัติเหมือนเดิม อยู่ให้ครบอยู่กันเก็บให้ครบอย่าหลุดอย่าลุ่ยอย่ากระจัดกระจายไป อาจารย์เหลือเวลาในการจัดไม่นานอีกไม่กี่ครั้ง เต็มที่ก็อีกห้าครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นรวมๆตัวกันไว้หน่อยอย่าหลุดลุ่ยกระจัดกระจายไปในเวลานี้ เก็บช่วงเวลาสุดท้ายไว้ให้ได้มากที่สุดในภาคปฏิบัติซึ่งเป็นภาคที่สำคัญที่สุดภาคการด่าเนี่ยไม่ต้องมากันเยอะก็ได้แต่ภาคปฏิบัติให้พยายามขวนขวายมากันให้เยอะ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา อาทิตย์ที่แปดมิถุนาใครยังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนซะ แบตหมดอีกแล้วหมดพอดีแล้วกูไม่ไปแล้ว ช่องแดงกับช่องน้ำเงินลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนได้แล้วอาทิตย์ที่แปดนะไปเจอกันหมอเสงนะไปเจอกันไปเจอกันขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนอนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยนะมีความสุขความเจริญมากๆนะพรุ่งนี้น้ำพริกเจ็ดโมงเช้านะอาจารย์เอาใส่ตะกร้าสามารถไปลงทะเบียนได้เลย โอเคไปนะช่องแดงกับช่องน้ำเงินไม่ไลฟ์แล้วไปแล้วหมดเวลา อนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาทุกคนจ้ะไปแล้วนะขอตัวจ้า อนุโมทนาทุกคนนะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะ อย่าลืมนะน้ำพริกเจ็ดโมงเช้านะอุดหนุนน้ำพริกฉันด้วยจ้า